ซึ่งสมาร์ทโฟนตัวนี้นะเขาเปิดตัวมากับราคา 17,990 บาทค่ะทุกคน หลายคนก็เริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเทียบกับ iPhone 11 ล่ะ ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคา 18,900 บาท โอ้โห ส่วนต่างกันประมาณ 1,000 บาท แบบนี้จะเลือกตัวไหนดี วันนี้แกมีคำตอบค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON CHANNEL นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวสมาร์ทโฟนอีกแล้วค่ะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแกด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนหลังจากที่สัปดาห์ก่อนนะคะ แกได้มีทำรีวิวตัว Oppo Reno 6 5G ไปนะคะ หลายคนก็ว้าวมากๆกับฟังก์ชันแบบ Bokeh Flare Portrait ของเขานะคะ ซึ่งสมาร์ทโฟนตัวนี้นะเขาเปิดตัวมากับราคา 17,990 บาทค่ะทุกคน หลายคนก็เริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเทียบกับ iPhone 11 ล่ะ ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคา 18,900 บาท โอ้โห ส่วนต่างกันประมาณ 1,000 บาท แบบนี้จะเลือกตัวไหนดี วันนี้แกมีคำตอบค่ะ เพราะว่าแก๊ปใช้มาแล้วทั้ง 2 ตัวนะคะ แล้วยิ่ง iPhone 11 เนี่ยแก๊ปก็ใช้เขามาประมาณปีกว่าแล้ว ส่วนตัวก็ค่อนข้างรู้แล้วค่ะว่าข้อดีข้อเสียของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วถ้ามาเทียบกับเจ้า Oppo Reno 6 5G ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้แก๊ปก็จะมาแชร์ให้ฟังค่ะว่าโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยแก๊ปมองว่าเขาเหมาะกับใครบ้าง ซึ่งแก๊ปต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ใช้งานสมาร์ทโฟนแบบหลากหลายฟังก์ชันมากๆ และแต่ละคนเนี่ยก็มีรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป แต่วันนี้เนี่ยแก๊ปจะมาเล่าในมุมมองของคนที่มีการใช้งานสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะคะ แล้วก็กึ่งโปรบ้างเล็กน้อยนะคะ ว่าเรามีมุมมองกับโทรศัพท์ทั้งสองตัวนี้ยังไง โดยเริ่มแรกนะคะแก๊ปจะเริ่มจาก Oppo Reno 6 5G ก่อน ซึ่งประเด็นที่เราจะพูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องของแบบความบันเทิง ซึ่งความบันเทิงในที่นี้ของแก๊ปเนี่ยแก๊ปมองว่าเขาเป็นในเรื่องของการแบบรับชมสื่อต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Disney Plus อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แก๊ปต้องบอกว่าถ้าพูดในส่วนของ Oppo Reno 6 5G เนี่ยเขามากับจอ AMOLED ทุกคน อย่างที่รู้กันว่าจอ AMOLED เนี่ยมันคมชัดมากๆ ใครที่ซื้อโทรศัพท์ตัวนี้มานะคะสำหรับการดูซีรีส์ดูหนังดู YouTube ต่างๆเนี่ยคุณจะประทับใจกับภาพที่เห็นมากๆ เพราะว่าสีมันสดภาพมันสวยมากๆทุกคน แต่ข้อเสียของเขาก็คือเขามากับลำโพงตัวเดียวค่ะทุกคนเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ภาพสวยนะคะ แต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยมากับลำโพงตัวเดียวเท่านั้นสำหรับใครที่ชอบประสบการณ์การฟังที่สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วไม่ได้ใช้หูฟังช่วยเนี่ยคุณก็อาจจะแบบผิดหวังนิดนึง แต่แกต้องบอกเลยว่าภาพเขาเนี่ยสวย ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่อง Entertainment การรับชมสื่อนะคะแกต้องบอกเลยว่า iPhone 11 เนี่ยเขามากับจอ Liquid Retina ค่ะทุกคน คือถ้าไปเทียบกับจอ AMOLED ของ OPPO เนี่ยต้องบอกว่าเทียบกันไม่ได้เลยนะคะ สีสันเขาเนี่ยจะสดสู้ไม่ได้ อรรถรสในการรับชมเนี่ยเขาจะสู้ตัว OPPO ไม่ได้ แต่ข้อดีทุกคนแกต้องบอกว่า iPhone 11 ตัวนี้เนี่ยเสียงเขาออก 2 ทิศทางเลยค่ะ เรียกว่าแม้ภาพเขาจะสวยสู้ OPPO ไม่ได้เนี่ย แต่คุณภาพเสียงในการให้ประสบการณ์ทางการได้ยินเนี่ย iPhone 11 ชนะขาดลอยค่ะ เพราะว่าเสียงเขาเนี่ยดูมีมิติมากๆจากการใช้งานจริงของแก๊ปนะคะ เรื่องที่ 2 ค่ะที่เราจะพูดถึงก็เป็นของเรื่องกล้องนั่นเอง โอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องนะคะก็ยาว เพราะว่าเราจะใช้กล้องโทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูปวิวบ้าง ถ่ายรูปบุคคลบ้าง หรือรูป portrait บ้างนะคะ แก๊ปต้องบอกแล้วว่าในส่วนนี้เนี่ยของ OPPO เนี่ยเขาค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะคะ ในความรู้สึกส่วนตัวของแก๊ป อย่างเราเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่ได้เป็นแบบนักถ่ายภาพสายโปรหรือว่าอะไรเงี้ย ดังนั้นเราจะไม่มีการแบบถ่ายภาพดิบแล้วก็เอาไปแต่งสีต่อในคอม เราต้องการโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มันแบบถ่ายเสร็จจบในเครื่องเดียวเลยทุกคน get ปะ ซึ่ง OPPO เนี่ยเขาค่อนข้างตอบโจทย์ตรงนั้น เพราะว่าเขามีพวก AI Color ที่จะปรับสีสันต่างๆ เนี่ยให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยมันสดแล้วก็สวยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับสาวๆ คนไหนที่รักการถ่าย Portrait Mode มากๆ หรือการถ่ายบุคคลเนี่ย เราจะรู้เลยว่า โอ้โห OPPO เขาค่อนข้างเหนือมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีพวกแบบฟังก์ชันแบบ Bokeh Flare Portrait อะไรเงี้ยแบบพวกละลายฉากหลังให้เบลอหรือว่าการปรับรูปหน้าต่างๆ Beauty การปรับแสงต่างๆนะคะ เขาจะสามารถทำได้ดีมากๆทุกคน เรียกว่าสำหรับสาวๆ นะคะ ที่ชอบแบบถ่ายรูปอาหาร ถ่ายโซเชียล คาเฟ่สวยๆ แล้วไม่ต้องการแต่งสีอะไรเพิ่มเยอะเนี่ย OPPO ชนะขาดค่ะ OPPO เขาค่อนข้างมีฟังก์ชันในการถ่าย Portrait ที่ยืดหยุ่นมากๆนะคะ เขาสามารถปรับ Beauty ปรับคาง ปรับจมูก ปรับผิวได้หมด หรือสำหรับใครที่อยากได้เป็นธรรมชาติก็สามารถตั้งเป็นโหมดธรรมชาติก็ได้ โดยที่เขาสามารถเก็บแสงต่างๆ และรายละเอียดต่างๆของใบหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ เก็บเชื่อว่าสำหรับใครที่ชอบสาย Portrait เนี่ย คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่า OPPO เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆ กลับมาที่ iPhone 11 ค่ะทุกคนก็ต้องบอกว่าในมุมมองแก๊ปนะคะ กล้องของ iPhone 11 เนี่ย แม้คุณจะเห็นในสเปคของมันว่าแบบก็ไม่ได้ละเอียดมากอะไรอย่างเงี้ย แต่แก๊ปต้องบอกจริงนะคะว่าตัวจริงของกล้อง iPhone 11 เนี่ยเขาทำงานระดับสายโปรได้ดีมากๆทุกคน คือหนึ่งสีสันนางไม่ได้จัดจ้านมาก อย่างคนที่เอารูปไปแต่งต่อในคอมอะไรเงี้ยเขาจะชอบมากกว่าตัว OPPO นะคะ แต่ทุกคนถ้าถามแก๊ปนะคะในเรื่องของการแบบรับแสงต่างๆเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโหมด Portrait เนี่ยแก๊ปต้องบอกว่า iPhone เขาเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบกับ OPPO เยอะนะคะ คือจะพูดยังไงอะ iPhone 11 อะทุกอย่างมันค่อนข้างแบบ standard คือเป็น standard ที่ดีที่คุณจะเอาไปแต่งเติมอะไรต่อได้ แต่ถ้าคุณต้องการอะไรที่มันแบบเบ็ดเสร็จเลยในตัวเป็นสาวๆ ที่แบบถ่ายรูปลงโซเชียลเลย คุณอาจจะต้องแบบไปใช้แอปแต่งภาพเพิ่มนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบบความพิเศษบางอย่างในภาพ ซึ่งนางจะไม่ใช่สายที่แบบจบเสร็จในการถ่ายแชะเดียวค่ะ เราต้องเอาไปแต่งต่อ แต่สำหรับคนที่ชอบแบบ natural แบบว่าธรรมชาติสุดๆนะคะ แบบสายโปรนิดนึงเนี่ย คุณก็จะหลงรักตัว iPhone 11 ไปเลย เรื่องต่อไปที่เก็บจะพูดเป็นเรื่องของกล้องวิดีโอค่ะ โอ้โห แน่นอนพูดกันยาว ถ้าพูดถึงเรื่องโหมดวิดีโอก็ต้องบอกว่าหลายคนนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนมันก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาขึ้นมาก หลายคนอยากจะเป็นแบบ vlog blogger เนี่ยเขาก็ใช้กล้องโทรศัพท์ในการถ่ายกันทั้งนั้นนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงในโหมดการถ่ายวิดีโอของ OPPO นะคะ แก๊ปมองว่าข้อดีของเขาคือเขามีการถ่ายวิดีโอได้ที่หลากหลายโหมดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย Portrait บุคคลนะคะแก๊ปต้องบอกว่าวิดีโอของตัว Oppo Reno 6 5G ตัวนี้เนี่ยเขามีระบบ AI ซึ่งสามารถแบบย้ายโหมด Beauty ในภาพถ่ายมาในวิดีโอได้ด้วย เราสามารถแบบปรับสีผิว ปรับจมูก ปรับหน้า ปรับตาในโหมดของวิดีโอได้นะคะ แต่ว่า ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ แก๊ปมองว่าเราอาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องเข้ามาช่วยเขานิดนึง เพราะว่าระบบการกันสั่นของ OPPO เนี่ยเขายังทำได้ไม่ดีนักนะคะ ในความรู้สึกของแก๊ปเรียกว่าถ้าคุณเป็นสายแบบตั้งใจซื้อโทรศัพท์มาตัวหนึ่งแล้วแบบใช้ตัวนี้แหละในการถ่ายวิดีโอแบบ โอ้โห ไปทุกที่ Vlog Vlog สุดๆ โดยที่คุณไม่มีใช้ไม้ gimbal ช่วยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวแก๊ปมองว่าถ้าเราเลือกใช้โหมดกันสั่นของเขานะคะ เขาจะค่อนข้างปรับความละเอียดของวิดีโอเนี่ยให้มันคมชัดน้อยลง แล้วถ้าพูดถึงความสามารถในการกันสั่นของเขาเนี่ยแก๊ปมองว่าส่วนตัวแก๊ปยังรู้สึกว่าเขายังทำออกมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งถ้าเราตั้งเป็นแบบ 4K หรือว่าปรับ frame rate เป็น 60 นะคะ โอ้โห ภาพมันจะโยกไปหมดเลยค่ะ ส่วนตัวแก๊ปมองว่าถ้าเราจะซื้อเอามาทำ vlog vlog เนี่ย เราอาจจะต้องซื้ออุปกรณ์มาช่วยเขานิดนึง เพราะถ้าเราไม่ใช้ตัวอุปกรณ์เลยอะเวลาเราถ่ายวิดีโอไปเนี่ยภาพมันจะเวียนหัวนิดนึง มันจะส่ายนิดนึง ซึ่งต่างจาก iPhone11 แบบลิบลับเลยค่ะทุกคน ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายถ่าย Vlog Blogger นะคะ หรือต้องการพกโทรศัพท์เครื่องหนึ่งในการแบบถ่ายงานวิดีโอเนี่ย โอ้โหแกต้องบอกว่า iPhone 11 เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยทุกคน แม้เขาจะไม่มีพวกโหมดวิดีโอ Portrait ต่างๆนะคะ แต่แกต้องบอกว่าการกันสั่นของ iPhone เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆ เรียกว่าคุณแทบไม่จำเป็นจะต้องใช้พวกไม้ gimbal เลยนะ คุณพก iPhone 11 ไปเครื่องเดียวเนี่ย ไปถ่าย vlog vlog ที่เที่ยวต่างๆเนี่ยงานไฟล์วิดีโอเขานิ่งมากๆ แล้วประโยชน์ของการกันสั่นเลยนะคะ ที่แก๊ปเห็นว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆ ก็คือเวลาเราเก็บภาพบันทึกวิดีโอเนี่ยเราต้องการเอาวิดีโอไปใช้ต่อถูกไหมคะ ซึ่งภาพที่ได้มาจาก iPhone 11 อะเวลาคุณเอาไปลงคอมหรือเอาไปทำหรือเอาไปลงอย่างอื่นอะคนดูเขาจะไม่เวียนหัวค่ะ เพราะระบบการสั่นของเขามันดีมากๆ ส่วนตัวเนี่ยแกมองว่าถ้าพูดถึงในโหมดวิดีโอนะคะ หรือคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนเพื่อมาถ่ายวิดีโอเนี่ย iPhone 11 ชนะขาดลอยไปเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นสายโซเชียลมีเดียนะคะ แก๊ปเชื่อว่าหลายคนเดี๋ยวนี้นะคะ เราส่วนใหญ่เล่นโซเชียลมีเดียผ่านสมาร์ทโฟนทั้งนั้น และเวลาว่างๆที่เราไม่มีอะไรทำเราก็ต้องคว้าสมาร์ทโฟนขึ้นมาเพื่อถ่ายเล่น feed ดูโซเชียลดู IG ดู Facebook ต่างๆ ถูกไหมคะ ซึ่งแก๊ปต้องบอกว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้ประสบการณ์ในการเล่นโซเชียลมีเดียที่ต่างกันมากค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ Oppo Reno 6 5G ตัวนี้เนี่ยแก๊ปมองว่าแก๊ปค่อนข้างแฮปปี้กับการเล่นโซเชียลเขานะคะหนึ่งเลยทุกคนจอ AMOLED ของเขาให้สีที่สวยมากๆค่ะ ถ้าคุณกำลังจะชมรูปเพื่อนใน IG เล่น TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยแกต้องบอกว่า เขาให้สีสันสวยมากอะ่ะ เหมือนคุณดูหนังสีสดๆ แล้วคุณเลื่อนไถฟีดไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้แบบเราได้อรรถรสในการรับชมนะคะ 2 เลยที่แกประทับใจในตัว OPPO มากๆ ก็คือเขาให้หน้าจอมาที่ 90 เฮิร์ตซ์ค่ะทุกคน แกต้องบอกว่าเวลาไถฟีดอ่ะมันนุ่มตามากๆทุกคน คุณลองคิดดูสิคะเวลาเราเล่นโซเชียลเราเล่นอยู่หน้าฟีดอย่างเงี้ยคุณไถไปอ่ะแล้วคุณเห็นภาพที่แบบสีมันสดมากๆ หรือว่า heart rate หน้าจอที่มันนุ่มตามากๆ เฮ้ยแกว่ามันเป็นอรรถรสในการเสพโซเชียลมีเดียที่ดีมากๆนะคะ ซึ่งส่วนตัวนะคะแกค่อนข้างแฮปปี้กับตัว OPPO ค่ะอ่ะแล้วถ้าพูดถึง iPhone 11 แล้วว่ายังไง แกมองว่าถ้าพูดถึงเรื่องการเล่นโซเชียลมีเดียนะคะ ในปี 2021 เนี่ยเขาค่อนข้างเสียเปรียบนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัว iPhone 11 เนี่ยเข้ามากับจอ Liquid Retina ก็อย่างที่แกบอกว่าความสดของสีอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างจะสู้จอ AMOLED ไม่ได้ มันก็จะทำให้อรรถรสในการรับชมของเราเนี่ยดู drop ไป step หนึ่งแต่นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยใช้จอ AMOLED มาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถมองข้ามไปได้เช่นกัน แต่อีกเรื่องนึงเลยนะคะที่แกไม่อยากให้มองข้าม นั่นก็คือเรื่อง Heart Rate ของหน้าจอนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่า iPhone 11 เนี่ยให้มาแค่ 60 Hz เท่านั้นค่ะทุกคน นั่นก็หมายความว่าความไวในการกระพริบของหน้าจอเนี่ยมันแค่ 60 เท่านั้น ในขณะที่ OPPO และโทรศัพท์อื่นๆในปี 2021 เนี่ยเขาไปกันที่ 90 Hz up กันหมดแล้ว นั่นหมายความว่าเวลาเราไถฟีดอะค่ะเราจะมีความรู้สึกว่าโซเชียลมันหน่วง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 นิดนึงมันไม่ได้ไหลลื่นไปสัก step เดียวเลยนึกออกไหมคะ ดังนั้นถ้าเอา iPhone 11 เนี่ยไปเทียบกับ Oppo Reno 6 5G เนี่ยแก๊ปมองว่าณปี 2021 เนี่ยเขาแพ้ค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงการถ่ายรูปไปแล้ว ถ่ายวิดีโอไปแล้ว เล่นโซเชียลไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดไปได้เลยก็คือเรื่องของพลังงานแบตเตอรี่และก็การชาร์จแบตนั่นเอง Oppo Reno 6 5G นะคะ มากับแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็การชาร์จ 65 วัตต์ ส่วน iPhone 11อะล่ะคะ 3,110 มิลลิแอมป์ค่ะ และการชาร์จไวเพียงแค่ 18 วัตต์เท่านั้น แน่นอนค่ะว่าโทรศัพท์ทั้งคู่เนี่ยมากับระบบชาร์จไวทั้งคู่ แต่แกต้องบอกเลยนะคะว่าการชาร์จไว 18 วัตต์ของ iPhone 11 เนี่ย ถ้าเทียบกับ OPPO เนี่ย 65 วัตต์ โอ้โห ทุกคนมันคนละโลกไปเลย ยิ่งส่วนตัวนะคะ เวลาแก๊ปใช้แบตเตอรี่แบบต่ำๆนะคะ ต่ำกว่า 50%อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ตัว iPhone 11 เนี่ยเขาจะต้องใช้เวลาในการชาร์จแบตนานมากเลยนะ เรียกว่าแก๊ปต้องทิ้งเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวกว่าเขาจะ boost กลับมาเต็มร้อยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทุกคนคะมันคนละโลกกับ Oppo Reno 6 5G ตัวนี้เลยค่ะ เพราะตัวนี้เนี่ย 65 วัตต์ของเขาเนี่ย0ถึง100เนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ 30 กว่านาทีเท่านั้นเอง ยิ่งถ้าปกติเนี่ยแก๊ปใช้แบตเหลือประมาณแบบ 50%อะไรเงี้ยแล้วเสียบชาร์จอะ เรียกว่าแบบ 10 กว่านาทีอ่ะมันก็เต็มเรียบร้อยแล้วทุกคน ถ้าพูดถึงความเร็วในการชาร์จเนี่ยมันคนละโลกกันไปเลย ซึ่งสิ่งนี้นะคะมันส่งผลมากๆ เวลาคุณแบบใช้โซเชียลเล่นเพลินๆ แล้วคุณต้องการเล่นต่อเนื่อง แล้วคุณแบบเสียบแบตชาร์จแล้วไปทำธุระแป๊บหนึ่งแล้วกลับมา เก็บต้องบอกว่าตัว OPPO เนี่ยเขาค่อนข้างจะได้อรรถรสกว่า เพราะว่าเขาชาร์จแบตได้เร็วกว่าทำให้เราเนี่ยพร้อมจะเล่นโซเชียลต่อได้ในทันที
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะสำหรับรถใครที่มี wireless charging นะคะ iPhone 11 เนี่ยเขาก็รองรับด้วย แต่ถ้าคุณใช้ Oppo Reno 6 5G เนี่ย เสียบสายเอานะจ๊ะนางไม่มี wireless จ้า
แล้วทุกคนค่ะอย่าลืมข้อนี้ไปนะคะ แม้ว่าโทรศัพท์ 2 ตัวนี้เนี่ยราคาจะใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่าหน่วยความจำของเขาเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะคะ ซึ่งราคาหมื่นกว่านี้นะคะ Oppo Reno 6 5G เนี่ยเขาให้ความจุมาที่ 128 กิก ในขณะที่ถ้าคุณมีงบแค่ 18,900 เนี่ย แล้วคุณต้องการจะซื้อ iPhone 11 เนี่ย คุณได้แค่ 64 กิกเท่านั้นนะคะ แม้ 2 ตัวนี้ราคาต่างแค่พันเดียว แต่คุณจะเห็นเลยว่าหน่วยความจำของเครื่องเนี่ยห่างกัน 1 เท่าตัวเลยนะทุกคน ซึ่งเรื่องนี้นะคะเราต้องวิเคราะห์กันดีๆว่าเราเป็นคนใช้โทรศัพท์หนักแค่ไหนนะคะ แล้วก็ใช้มากไปในเรื่องไหน ถ้าคุณต้องการเก็บความจุเยอะๆนะคะ ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย เก็บมองว่า OPPO เนี่ยเขาค่อนข้างเก็บได้เยอะกว่า แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายนั้นนะคะ คุณมองว่าคุณชอบความเสถียรของ iOS แล้วคุณก็จะซื้อ Cloud เพิ่มเนี่ย เก็บมองว่า iPhone 11 64 กิกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นความจุที่น่าเกลียดนักนะคะ ถ้าคุณใช้ร่วมกับ Cloud เนี่ย คุณก็สามารถใช้งานมันได้สบายๆอยู่ เอาละค่ะ และเรื่องสุดท้ายที่เก็บจะเปรียบเทียบให้ฟังเป็นเรื่องของชิปของเขานั่นเองค่ะ หรือว่าตัวหัวใจของสมาร์ทโฟนนั่นเอง ซึ่งตัว Oppo Reno 6 5G ตัวนี้เนี่ยเขามากับชิป MediaTek Dimensity 900 นะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าให้เทียบความแรงกับเจ้าตัว iPhone 11 เนี่ย ซึ่งมากับชิป A13 Bionic เนี่ย โอ้โห ทุกคนมันคนละโลกเลย แกต้องบอกว่า iPhone 11 เนี่ยเร็วกว่าเห็นแบบไม่ต้องเทียบเลยนะคะ แต่ทุกคนค่ะ ถ้าว่ากันไปแล้วนะคะ ในโลก 5G ปี 2021 เนี่ย แม้ตัวนี้ชิปเขาจะแรงนะคะ แต่เขาก็รองรับแค่ 4G เท่านั้นค่ะทุกคน ในขณะที่ตัวนี้เนี่ย แม้ชิปประมวลผลเขาจะช้ากว่า แต่เขารองรับสัญญาณ 5G ค่ะ เรียกว่า 2 ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบต่างกัน ดังนั้นใครที่เป็นสายเล่นเกม smooth smooth นะคะ ชอบกราฟิกอะไรเงี้ยแกมองว่าบางที iPhone 11 เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ลื่นไหลกว่านะคะ ในขณะที่ใครนะคะที่ใช้โทรศัพท์ในการทำงานนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมหนักๆเนี่ยแกมองว่าตัว Oppo Reno 6 5G ตัวนี้เนี่ยการที่เขารองรับสัญญาณ 5G เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาสามารถใช้งานได้หลากหลายกว่าในอนาคต หรือถ้าคุณมีความต้องการจะใช้สัญญาณ 5G เนี่ยโทรศัพท์ OPPO ตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าในปี 2021 เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แก๊ปเชื่อว่าหลายคนนะคะ ก็ต้องมีคำตอบในใจอยู่แล้วว่าเราจะเลือกใช้ไหนดี เห็นไหมล่ะคะว่าโทรศัพท์ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยแม้ว่าราคาเขาจะต่างกันแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่เขาก็มีข้อดีและก็ข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป ทีนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วค่ะว่าจะเลือกโทรศัพท์ตัวไหนให้เหมาะกับการใช้งานของเรามากที่สุดสำหรับแก๊ปนะคะมีความเห็นกับเรื่องนี้ว่าสำหรับใครที่แบบใช้งานโทรศัพท์ทั่วๆไปเนาะหนักไปการแบบถ่ายรูปภาพนิ่งเล่นโซเชียลปกตินะคะแกมองว่า Oppo Reno 6 5G เนี่ยเขาค่อนข้างได้เปรียบนะคะ ส่วนใครนะคะที่เป็นสายโปรนิดนึงนะคะ ชอบการใช้งานไปที่แบบกล้องวิดีโอต่างๆนะคะ แล้วก็ระบบการกันสั่นที่ดีเยี่ยมของเขา หรือความเป็นแบบพรีเมียมของเขางานประกอบที่ดีความแบบกันน้ำได้ แล้วก็การใช้วัสดุที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องแบบของสายโปรที่ต้องการชิปประมวลผลที่ค่อนข้างเสถียรนะคะ แกมองว่า iPhone 11 เนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ในปี 2021 สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแกด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't.